ผม Akangee จากเพจ Mahahengประกันภัยครับ ในกรณีครับที่เราโดนลูกฟุตบอลนะครับ เตะเข้าครับกับรถของเราครับ ประกันเขาจะคุ้มครองไหมฮะ ประกันก็ยังให้ความคุ้มครองครับ แต่จะเป็นประกันครับประเภทหนึ่งครับ แล้วก็เสียค่าเสียหายส่วนแรกด้วยครับ เพราะว่าประกันลักษณะนี้ครับจะเข้าข่ายเหมือนประกันครับที่โดนชนแล้วหนีครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าโดนลูกฟุตบอลครับ โดนเตะเข้าไปครับ ก็ต้องแจ้งเลยครับว่าเด็กคนไหนครับที่เตะครับ แล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับว่าเราแจ้งแบบนี้ครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนการแจ้งแจ้งเหตุครับ เป็นถอยชนต้นไม้หรือว่าชนกระถางต้นไม้ครับ ถ้าแผลครับมันคนลักษณะกันนะครับ เจ้าหน้าที่เขาดูออกครับ มันบุบลงไป กลมๆแบบนี้ครับ จะบอกว่าเราไปเบียดเบียดเสาเบียดกำแพงครับ มันก็ไม่ใช่ครับ ก็จะเป็นการปฏิเสธอ่าเป็นการครับ แจ้งความเท็จครับ อย่างไรก็ตามครับ ติดประกันไว้ก่อนดีที่สุดครับ เพื่อจะได้ให้มีความคุ้มครองครับ มีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับ พิมพ์ Mahahengภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ